สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานคลิปนี้อาจารย์จะถามไพ่ให้ว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังสำหรับการที่ดวงของคุณ พลิกผันนะคะจากร้ายกลายเป็นดี จาก ฝืดกลายเป็นคล่องตัว ราบรื่นหรือยังถามนะคะมาดูกันเพราะฉะนั้นตั้งจิตดีๆค่ะอาจารย์จะสับไพ่เก้าครั้ง กดติดตามอาจารย์เพื่อเป็นค่าครูก่อนฟังคำทำนาย ฝากขอใจฝากกดแชร์คลิปนี้หรือใครที่เชื่อและศรัทธา เซฟคลิปนี้ไว้ฟัง ไว้ดูได้เลย ในช่วงนี้ค่ะตั้งแต่วันนี้ที่คุณเห็นคลิปดวงคุณอยู่ในเกณฑ์ที่พลิกผัน ดีขึ้น แล้วหรือยัง มาดูกันนะคะอาจารย์จะหยิบไพ่แบบแรนดอม ซึ่งอาจารย์ก็ไม่รู้เช่นกันว่าไพ่ จะออกมาในรูปแบบใดสิ่งใดดีให้รับกลับไปสิ่งใดไม่ดีวางไว้ตรงนี้ พร้อมแล้วหยิบเลยนะคะอาจารย์จะหยิบไพ่ทั้งหมดสามใบ ให้ไพ่เล่าเรื่อง มาดูกันค่ะ ชีวิตในช่วงนี้ค่ะของท่านที่ผ่านมาเจอโอ้โหเห็นไหมคะที่ผ่านผ่านมาอาจารย์ต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะสี่เดือนเมื่อกี้ สี่เดือนก่อนหน้านี้ที่คุณจะมาเห็นคลิปของอาจารย์ดวงรู้สึกฝืดจังเลยเห็นไหมคะ ทำอะไรก็ดูติดขัดจังเลยในช่วงในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา อยากได้สี่ส่วนแต่ได้แค่หนึ่งส่วนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะพลังงานตรงมากนะคะเพราะอะไร มันมีบางอย่างเกี่ยวกับดวงชะตาที่มันทำให้ฝืดอยู่สิ่งลี้ลับบางเรื่องไพ่ใบนี้เจ้ากรรมนายเวร นะคะเจ้ากรรมนายเวรบางอย่างขวางกั้น จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้จะไปก็รู้สึกไม่สุดที่ผ่านๆมาเป็นแบบนั้น นะคะขอดูไพ่ปิดมาเลยค่ะดีโอ้โหว้าวมาเลยค่ะอาจารย์ดีใจด้วยค่ะขนลุกมาเลยนะ ขนลุกขนพองมาเลยนะคะต้องบอกเลยว่าค่ะ นับจากวันที่คุณเห็นคลิปอาจารย์ให้เลยไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะหรือถ้าเร็วสุดคนไหนที่ทำบุญบ่อยนั่งสมาธิบ่อยสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยนะอาจารย์ให้เลยไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เร็วสุดนะคะช้าสุดคือหนึ่งเดือนดวงคุณกำลังจะพลิกผันไปในทางที่ดีดวงคุณกำลังจะหยิบจับอะไรก็รุ่งเรืองในช่วงเร็วๆนี้ดวงคุณกำลังจะพุ่งดวงคุณกำลังจะปังใครนะคะที่ไม่ค่อยนั่งสมาธินั่งซะ ใครที่ไม่ค่อยสวดมนต์ก่อนนอน สวดซะ นะคะ เพราะอะไร ไพ่สองใบนี้มันเป็นไพ่ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นขวางกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องงงเลยนะว่าทำไมเฮ้ยที่ผ่านๆมาทำไมรู้สึกฝืดจังเลย ทำไมรู้สึกติดจังเลย อยากดี อยากรุ่งโรจน์ ทำที่อาจารย์แนะนำด่วนค่ะ แล้วดวงจะเปิดพุ่งปังร่ำรวย ขอให้คุณสำเร็จ นะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณมีชัยชนะ ขอให้คุณร่ำรวยเหลือเฟือ สาธุ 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 ใครที่ รับคำทำนายนี้เม้นคำว่า สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ